นี่เราก็จะมาดู ลูกลูกวัว พี่ชีมาด้วย
เว้ย เราก็กลัวเหมือนกัน ทำไงดี วัวอยู่หลายตัว
สาม สามหน่อ สามหน่อ กลัว พี่มาอยู่นู่น
เสื้อสีแดง อยู่กับพ่อเสื้อสีฟ้า สามหน่อ เป็นไงบ้าง มีลวดไหม สามหน่อ สามหน่อ กลัว กลัว
ปลาเกียว บัวขาว แสงชัย แฮะ สีหมอก แทงจมูกเร็ว ฟางเข้าจมูกแล้วสีหมอก บัวขาวอยู่
บัวขาว นอนเล่นกัน ทำไมมองเราอย่างนี้
จำได้ไหม นานๆ มาที เอาพ่อไม่โดนลวดเหรอนะบัวขาวอะ
ไอ้เจ้าตัวเล็ก เล่นได้ไหมอะ เจ้าตัวเล็กสามหน่อ นอนเล่นครับ นอนกันครับ บางตัวก็กินครับ บางตัวก็นอนครับ
ทั้งหมดมีประมาณ 16 ตัวแล้วค่ะ ฟาร์มเราก็จะกำลังขยายอยู่ ไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ อนาคตจะมาเลี้ยงวัวจ้า
แหย่กัน หวิดกันแล้ว เอ้า มันแหย่กันหรือมันเล่นกันจริงวะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุยบุย